สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้วครับผม เมื่อวานนี้หน่อยที่สิบห้าใครติดตามผมนี่ก็คงจะ ได้ทั้ง วี พี ทั้งปกตินะครับ แต่วันนี้มาติดตามกันต่อครับหน่อยที่สิบหก ว่าจะมีอะไรมั่ง บางทีพี่ๆน้องใครติดตามผมนี่คงจะเข้าใจนะครับว่า ผมวางเลขผมวางมาเลย แบบเอาง่ายๆครับไม่ลีลาครับ เมื่อวานว่าจะวางลองวางสามตัวอยู่ อาจจะว่าวาง สี่ศูนย์หนึ่งมันไม่กล้าวาง กลัวมันไม่เข้า เดี๋ยวกลัวพี่ๆน้องๆว่าผม เราวางธรรมดาของเราดีกว่า วันนี้เด่นอะไรมาดูครับ เด่นอะไร วันนี้มีเด่นเจ็ด ลองศูนย์ สงสัยจะขัดใจพี่ๆน้องเนี่ยเลย วางเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดหก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ต้องเข้าใจนะครับว่าหวยฮานอยอะไรก็เป็นไปได้ทั้งหมด ขนาดตองศูนย์มันยังออกมาแล้ว ของผมไม่เคยวางสามตัวนะครับ ผมวางแค่สองตัว สองตัวนี้เอาไปเล่น พิเศษปกติ วี พี เล่นตามนี้ครับ หรือว่าชอบเลือกเฉพาะตัวก็ได้ครับผม เราไม่ต้องเล่นเยอะเลือกเฉพาะตัวก็ได้ที่เราชอบ หรือเอาเด่นไปวางนี้ก็ได้ครับ ลองเอาไปนี่ดู แล้วก็พิจารณาตัวเลขเอานะครับ รูทนี้คงไม่ต้องบอกเพราะเขาเอาตัวเด่นอยู่แล้ว นี่เด่นเจ็ด เด่นเจ็ดตัวเดียว ผมมีจะมีอยู่แค่นี้ครับวางให้แค่นี้ เอาไปเล่นพิเศษปกติ วี พี หรือ กระโดดไป สี่ ดี ก็ได้ครับฮานอย สี่ ดี ลองดูนะครับพี่น้องครับ เรามันก็คอเดียวกันผมเป็นแค่แนวทาง พี่น้อง เป็นคนพิจารณา ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามคลิปนี้จนจบ วันนี้วันที่สิบหกครับมาลุ้น ของรัฐบาล เสร็จก็มาตามฮานอยต่อ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบครับผม อย่าลืมนะครับ ที่ตามช่องนี้ เงินทองเป็นของท่านส่วนผมเป็นแนวทาง ผมจะพูดคำนี้ตลอด ขอบคุณมากครับ